Top of the World วันนี้เราพาคุณไปเที่ยวออสเตรีย เมืองแห่งสุนทรียะทางดนตรี ตามรอยโมสาร์ทนักดนตรีผู้เป็นตำนานของโลกจนถึงทุกวันนี้ ชมสถานที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของโมสาร์ทและเมืองที่เราพาไปเที่ยว สวยงามตระการตา ทั้งโบสถ์โรงละคร ร้านอาหาร และเรื่องราวที่น่าสนใจที่น้อยคนนักจะรู้ อย่าพลาดชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์เช่นเคยครับ คุณทะเกิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เราก็ไปเลือกตั้งแล้วนะ
ใช่ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบ นะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะรู้แล้วว่าจะสุกหรือจะดิบ
<laughs> ก็ยังไงก็ตามนะ
<laughs> วันนี้เป็นวันศุกร์ดิบ
ผมนี่ต้องอย่างนี้เลย
โอเค
โอเค
โอเคใช่ไหมครับ
โอเคนะ
โอเคนะครับ ก็เราออกอากาศการตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เขายังไม่ห้ามหาเสียง
ใช่ เพราะว่าถ้าหลังเวลา ห
<laughs> สิบแปดนาฬิกาอ่า
กโมงเย็นไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น คืนหมาหอน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม คืนวันก่อนวันเลือกตั้งเนี่ย เขาเรียกว่าคืนหมาหอน เพราะว่า คืนก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยเป็นคืนที่ผีจะออกอาละวาด ก็คือคนที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ เขาก็จะไป
อันนั้นมันสมัยก่อนนะ
ไป สมัยนี้ก็มี
โอ้ยสมัยนี้ไม่ต้องหอนแล้วคือออนออนไลน์
ผมนี่
ตึ้ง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 ไป
โอ้ พี่อมพระทั้งวัดมาพูด คนก็ไม่เชื่อหรอกพี่
<laughs>
เพราะว่า สมัยไหนสมัยไหนเนี่ย ต่อให้เป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็เชื่อว่า
อ่า
ไม่ว่าจะเลือกตั้งระดับ สกสส
<laughs>
ผู้ว่ากทมเนี่ย ผมว่า ก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้ จริงๆนะวงวางวนของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ย เราก็ต้องช่วยกันจับหมา <laughs> คือว่า
จับคนไปทำให้หมาหอน
คือ เออ เพราะว่าใครรู้เบาะแสเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่ไหนเนี่ย สมัยนี้มันมือถือถ่ายคลิปถ่ายอะไรง่ายมากเลย เอาเป็นหลักฐานไว้นะครับขายสิทธิ์ขายเสียงอยู่แล้วอ่ะ
คนดูช่องนี้เป็น Ghostbuster
นะ
เป็นหน่วยปราบผีอยู่แล้ว
ใช่ เพราะช่องนี้เนี่ยก็จะไป ช่วยกันกากบาทในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไป
<laughs> ครับ
เลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ทีนี้ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาไปเที่ยวออสเตรีย
ครับ
ไปเที่ยวสาธารณรัฐเช็ก แล้วก็พาไปเที่ยวที่เยอรมนีที่มิวนิก
ครับ
พี่ตะเกิงได้พูดเอาไว้ว่าจะ มาเจาะลึกเรื่องของโมซาร์ท
เพราะว่าทริปที่เราไปเนี่ยนะฮะก็คือเวียนนาปรากนะฮะซาลซ์บวร์กอินสบรุกนะฮะมิวนิกมองดูแล้วเนี่ยนะฮะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสวยงามมีประวัติศาสตร์ที่หลายท่านเนี่ยเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็มักจะได้พูดถึงเรื่องโมซาร์ทเนี่ยเฉพาะที่เวียนนากับที่ซาลซ์เบิร์กที่ซาลซ์เบิร์กก็ต้องไปดูบ้านโมซาร์ทไปดูที่พักอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเราไปท่องเที่ยวในเส้นทางที่เราจัดให้เนี่ยเราพบว่าเราแทบจะตามรอยโมซาร์ทเลยคือโมซาร์ทเนี่ยนะฮะเขาเกิดที่ซาลซ์เบิร์กประมาณสักปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะฮะเขาใช้เวลาวัยเยาว์เนี่ยอยู่กับพ่อพ่อของโมซาร์ทเนี่ยเขาเป็น composer เป็นนักแต่งเพลงให้กับ archbishop ก็คือเจ้าเมืองซาลซ์เบิร์กนั่นแหละซาลซ์เบิร์กก็คือเมืองที่มีแหล่งเกลือเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเมืองที่คอยปกป้องทรัพยากรเกลือเนี่ยเป็น archbishop
คือสมัยนั้นเนี่ยคือผู้ปกครองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระใน
เป็นมีเป็นพระเป็นใช่ที่ซาลซ์เบิร์กเนี่ย
คริสตศาสนาเป็นเกี่ยวข้องกับคริสตศาสนาเป็นหลัก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อของโมซาร์ทเนี่ยคือคนที่ให้การศึกษาลูก
ครับ
โมซาร์ทไม่เคยเรียนหนังสือในโรงเรียนแต่ว่าเรียนกับพ่อคือเขาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือในห้องเรียน แต่เขาออกท่องโลกเพราะว่าพ่อพาไปพาไปเล่นดนตรีเพราะนั้นเนี่ยหูของเขาเนี่ยหรือว่าวิชาดนตรีของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเฉพาะออสเตรียหรือว่าเยอรมันกลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่ได้รับประสบการณ์ดนตรีเนี่ยทั่วยุโรปไอ้การที่เขาไปทั่วยุโรปเนี่ยนะมันทำให้เขาเนี่ยมาที่เมืองอินสบรุกที่พวกเราไปเที่ยวกันเนี่ย
ครับ
อินสบรุกเนี่ยมันเป็นทางผ่านที่จะข้ามไปยังมิลานเข้าไปยังอิตาลีโมซาร์ทเนี่ยไปอิตาลีหลายครั้งนะฮะแล้วก็ได้ไปเรียนดนตรีเขาถึงสามารถที่จะแต่งโอเปร่าเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนได้แล้วก็สามารถที่จะเอาเรื่องราวของอุปกรณ์จากทั้งฝรั่งเศสจากทั้งอิตาลีเนี่ยนะมาทำเป็นภาษาทั้งเยอรมันทั้งภาษาอิตาเลียนได้เนื่องจากว่า
ครับ
ประสบการณ์ที่พ่อเนี่ยพาไปท่องโลก
แต่เขาก็ต้องมีพรสวรรค์เรื่องภาษาด้วยเพราะว่า
มีพรสวรรค์ ก็ต้องไปเรียนอ่า
ไปแต่ละที่แล้วก็ไปเรียนรู้ภาษาต่างๆมา
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองอินสบรุกที่เราไปเนี่ยเราก็ได้ไปตามรอยโมซาร์ท ที่ โรงแรมที่ชื่อว่า Golden Adler Hotel เนี่ยนะ ที่ Golden Adler Hotel เนี่ยมันมีภัตตาคาร
ครับ
ภัตตาคารนี้กับโรงแรมเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อย นะโมซาร์ทมาที่นี่เนี่ยปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม พวกเราก็ไปนั่งทานข้าวกันเข้าไปนั่ง
เมื่อปีพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม
ย้อนยุค เข้าไปนั่งไปนั่งอยู่ใต้ภาพเกอเต้นะแล้วก็ถามคนเสิร์ฟว่าภาพนั้นใครเขาบอกว่าเกอเต้นะแล้วอีกคนหนึ่งเป็นใครเขาบอกว่าต้องไปถามเกอเต้
ครับ
เพราะเขาไม่รู้เอ๊ะบรรยากาศในภัตตาคารนี้มันก็เก่าแก่แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีป้ายหินอ่อนแล้วก็จะแกะสลักชื่อของแขกผู้ที่จะมาเยือน ผู้เคยมาทานอาหารมาพักโรงแรมนี้ตั้งแต่ปี พันสี่ร้อย กว่าๆมีทั้งจักรพรรดิของออสเตรียนะฮะผู้นำต่างๆมาที่เมืองไทยเนี่ยก็มีสมเด็จพระเทพ
ครับ
กับเจ้าฟ้าหญิงองค์เล็กนะฮะเคยเสด็จเมื่อคราวที่เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างออสเตรียกับไทยในยุคนู้นนะฮะสัก
ครับ
สี่สิบ ปีแล้วนะครับนี่ก็เป็นเมืองที่โมซาร์ทเนี่ยมาบ่อยเพราะว่าต้องข้ามไปยังมิลาน
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยที่ซาลซ์เบิร์กเนี่ยโมซาร์ทก็เล่นดนตรีของเขาไปนะเล่นดนตรีนู่นนี่นั่นไปแต่ว่าเมืองสำคัญเมืองหนึ่งที่โมซาร์ทมาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็คือที่เวียนนานะทุกคนบอกบอกโมซาร์ทก็นึกถึงซาลซ์เบิร์กกับเวียนนา
ครับเพราะเวียนนาเนี่ยคนจะนึกถึงเป็นภาพของเมืองแห่งดนตรีอยู่แล้ว
เป็นเมืองหลวงของดนตรี
ครับ
นะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยที่ร่วมสมัยอยู่กับโมซาร์ทเนี่ยก็จะมีบาคนะมีไฮเดนนะฮะเบโธเฟนก็มาทีหลังนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
โมซาร์ทนี่จะอยู่ตรงกลางหลังจากนั้นค่อยเป็นยุคของโยฮันสตราส์นะครับโมซาร์ทมาอยู่ที่เวียนนาซึ่งเราก็ได้ไปนั่งรถม้า
ครับ ครับ
ท่องเมืองนะนั่งรถม้าท่องเมืองเนี่ยก็จะผ่านบ้านโมซาร์ทหลายหลายหลังเลยเขาก็จะชี้ให้ดูบางทีก็แหงนดูไม่ทันนะ โมซาร์ทมาอยู่ที่เวียนนาเนี่ย เป็นชีวิตที่รุ่งโรจน์อยู่ที่ประมาณสักปี พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ก็เข้ามาเวียนนา พอเข้ามาเวียนนาปั๊บก็เริ่มที่จะทำงานให้กับจักรพรรดิโจเซฟนะ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกของมาเรียเทเรซาเป็นพี่ชายของมาเรียอังโตเนตนะฮะ
ครับ
จักรพรรดิโจเซฟก็จะเป็นคนที่ส่งเสริมศิลปินเหมือนกับเป็นผู้อุปถัมภ์ชีวิตของโมซาร์ทก็มารุ่งเรืองอยู่ที่เวียนนา แต่เพียงระยะเดียวเนื่องจากว่าตอนที่เขามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเจ้าเสน่ห์แต่ว่าติดการพนันก็ทำให้ชีวิตของโมซาร์ทเนี่ยมันไม่รุ่งเรือง เท่าที่คิด
ถึงแม้จะเป็นนักดนตรีที่โด่งดังแต่เสียเพราะการพนัน
ที่โด่งดัง อ่าหลายต่อหลายครั้งเขาจะพบว่าเขาเขียนเพลงเนี่ยนะฮะอยู่บนโต๊ะบิลเลียดแล้วก็แต่งงานกับคอนสแตนซ์ซึ่งเป็นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเนี่ยมีบุตรหกคนแต่เสียชีวิตไปสี่ก็เหลืออยู่สองทีนี้ไอ้ความที่เขาอยู่ในวงสังคมชั้นสูงเนี่ย เขาต้องใช้เงินเขาก็จะไปยืมเงินเศรษฐีอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นชีวิตของโมซาร์ทเนี่ย มันถึงลุ่มๆดอนๆตอนที่อยู่เวียนนาแต่แน่นอนเขาแต่งเพลงโอเปร่าเขาแต่งเพลงคอนแชร์โตเขาแต่งเพลงอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะที่เวียนนาจนกระทั่งว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางไปที่กรุงปรากที่ปรากนี่แหละที่หลายคนไม่รู้ว่าโมซาร์ทเนี่ยไปปรากโมซาร์ทเนี่ยไปเช็กเนี่ยถึงห้าครั้งแล้วไปอยู่ที่นั่นเนี่ยโมซาร์ทได้ไปสร้าง โอเปร่าชิ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกนะ ก็คือดอนจิโอวานี ดอนจิโอวานีเนี่ยหลายท่านที่เป็นนักฟังเพลงโอเปร่าเนี่ยนะฮะก็คงจะนึกชื่อนี้ได้ดีเขาเอาตัวละครมาจากดอนฮวนแล้วก็ไป เปิดการแสดงที่ Estate Theater ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่
ครับ
นะฮะเราก็ได้ไปดูนะ เสียดายที่เราไม่ได้เข้าไปเพราะเขาเขาซ่อมอยู่ คือบนพื้นเวทีของ Estate Theater เนี่ยมันจะมีแผ่นทองเหลือง
ครับ
ประทับอยู่ว่าโมซาร์ทเนี่ยมาเป็น conductor ในวันเปิดการแสดงปฐมฤกษ์ดอนจิโอวานีที่นี่นะและถ้าใครเคยชมภาพยนตร์ออสการ์เรื่องอมาเดอุสนะ ซึ่งมิลอสโฟร์แมนเนี่ยเป็นคนกำกับ นะฮะหนังเรื่องนี้โด่งดังมากเป็นชีวประวัติของโมซาร์ทเนี่ยนะฮะภาพยนตร์ทั้งเรื่องเนี่ยถ่ายทำที่กรุงปรากที่โรงละครแห่งนี้แหละ แล้วก็มิลอสโฟร์แมนเนี่ยก็ได้รางวัลออสการ์แล้วก็มิลอสโฟร์แมนก็เป็นคนเช็กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ว่ากรุงปรากเนี่ยมันสำคัญต่อโมซาร์ทยังไงเนี่ยให้นึกถึงหนังเรื่องนั้น ตอนนี้ก็สามารถหาชมได้นะฮะเวลาเราไปทัวร์อย่างนี้นะเราก็จะนึกถึงปราสาทปรากสะพานชาวนึกออกไหม
ครับ
ไอ้ไฮไลท์อ่ะแต่มันจะมีเรื่องข้างเคียงซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ ก็ไปครั้งนี้ก็เพิ่งได้รู้ว่าโมซาร์ทมาที่นี่แล้วก็สร้างดอนจิโอวานีที่นี่
ครับ
แล้วปรากฏว่าตามบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าโมซาร์ทได้รับการยกย่องจากชาวปรากนะจากชาวเช็กเนี่ย มากกว่าคนเวียนนาเสียด้วยซ้ำในการที่มาเป็น composer นำเสนอเรื่องดอนจิโอวานีที่นี่นะฮะเมื่อมาเสร็จก็กลับไปที่เวียนนา ที่เวียนนาเนี่ยเขาสร้างผลงานอย่างเช่น Marriage of Figaro นะ Marriage of Figaro เนี่ยเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จเยือนออสเตรียเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ย
ครับ
รัฐบาลออสเตรียเนี่ยเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโอเปร่าของโมซาร์ทเรื่องการแต่งงานของฟิกาโรนะ
ครับ
Marriage of Figaro เนี่ยในโลกนี้ถือว่าโอเปร่าที่ดีที่สุดของโลกเบอร์หนึ่งเลย ก็คือ Marriage of Figaro
ฮะ
หลายคนอาจจะได้ยินเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะแต่ว่าเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยก็คือ
ฮะฮะ
Marriage of Figaro Figaro นั้นเนี่ยโมซาร์ทเนี่ยไปเอาละครน่าจะเป็นจากฝรั่งเศสมานะฮะเพียงแต่ว่า กษัตริย์โจเซฟเนี่ยท่านไม่ทรงโปรดเพราะว่ามันเป็นเรื่องชนชั้น
ฮะ
ไอ้ตัวละครเนี่ยมันเป็นชนชั้นแรงงานเขากลัวว่าใส่ความคิดทางการเมืองเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้
ฮะ เดี๋ยวเกิดสามนิ้วขึ้นมา
เกิดไม่มันจะมันจะทำให้เกิดเหมือนในฝรั่งเศส
ครับ
นะฮะแต่ว่าโมซาร์ทเนี่ยเขาก็การันตีว่าเขาจะทำเป็น comedy
ฮะ
แล้วก็จะตัดเรื่องการเมืองออกไป
ครับ
แล้วมันก็ประสบความสำเร็จและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นละครที่โด่งดังมีชื่อเสียงและถือว่าทำเงินมากที่สุดของโมซาร์ทก็คือ Magic Flute
อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้ได้ไหมครับเพราะว่าเราต้องพักกันสักครู่แล้วนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องราวของโมซาร์ทกันต่อนะครับผม
อ่า ครับ ชีวิตของโมซาร์ทเนี่ยมาจบอยู่ที่เวียนนา มีหนี้สินแล้วก็ชีวิตก็อาภัพและเสียชีวิตด้วยโรคร้าย
ครับ
บางคนก็บอกว่าถูกวางยาพิษ บางคนก็บอกว่าเสียชีวิตเพราะความอิจฉาริษยาของ composer ของจักรพรรดิที่คอยกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายของชีวิตของโมซาร์ทเนี่ยศพอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าพอตายแล้วเนี่ยทำพิธีที่มหาวิหารเซนต์สเตฟานเสร็จก็ขนไปไว้อยู่ใน สุสานสาธารณะ แต่ว่าทุกวันนี้ที่เราเห็นที่เป็นสุสานเขาอยู่เนี่ยพิสูจน์แล้วว่ามันมีเฉพาะสุสานแต่ศพไม่รู้อยู่ไหน
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ก็วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวันที่เราคุยกันเรื่องดนตรีล้วนๆเลยนะพี่ชาเกิงมีเรื่องโมซาร์ทเรื่อง
เที่ยวเออเราเที่ยว
เที่ยวแล้วก็แบบคือหลายท่านในที่นี้เนี่ย ก็ได้ยินเรื่องราวของเพลง โอเปร่าของโมซาร์ทมาตั้งแต่ บางคนก็ได้ยินตั้งแต่เด็กๆบางคนก็ได้ยินมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว
บางคนได้ยินแต่ทำนอง แต่ไม่รู้ว่าเป็นของโมซาร์ท
ใช่ ฮะ
ไอ้พอเปิดขึ้นปุ๊บ อ๋อใช่ใช่
คุ้นหูใช่
โดยยิ่งของโมซาร์ทเนี่ยมันจะเป็นโมซาร์ท for baby เขาเนี่ยมาก่อนเลยนะ
ฮะ ฮะ
คือเด็กๆเนี่ย เขาให้ฟังเพลงโมซาร์ทมันจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมอง
อุ้ยเดี๋ยวนี้บางคนเขามีเครื่องแปะกระท้องให้ให้ลูกที่อยู่ในท้องได้ฟังเพลงตั้งแต่ยังเด็ก
<laughs> ได้ฟังเพลง ซึ่งเพลงที่เขาใช้เนี่ยก็คือโมซาร์ทนี่แหละมาก่อน
ครับ
นะ
ทีนี้ก่อนจะไปต่อเรื่องโมซาร์ทนะครับมาเรื่องของ Around the World ก่อนนะครับ
ครับ
Around the World ชวนไปเที่ยวครับเรามีทริปให้ไปเที่ยวไปเลือกเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์สุดท้ายละเราก็จะมีทริปเปิดกรุสมบัติไปเที่ยว
อยุธยา
ตามรอยกรุสมบัติอยุธยากันนะครับที่นั่นเนี่ยเราก็จะไปดูว่ากรุสมบัติที่เขาไปขุดกันเนี่ยเขาขุดเจออะไรแล้วตอนทุกวันนี้สมบัติที่ขุดเจอเหล่านั้นเนี่ยเอามาเก็บดูแลรักษาเป็นอย่างดีที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา
อืม ครับ
ไปดูเรื่องเล่าเรื่องราวเราก็ไปนอนค้างที่อยุธยาวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ครับแล้วก็อาทิตย์หน้าท่านไหนยังว่างอยู่และรักทะเลนะครับเชิญชวนไปเที่ยวเกาะพะงันกันเกาะพะงันเนี่ยเราออกเดินทางวันที่ ยี่สิบแด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาคมนะครับ เดินทางจากกรุงเทพไปเกาะสมุยโดยบางกอกแอร์นะครับ แล้วก็เที่ยวไปกันที่เกาะพะงัน จะมีโอกาสไปดำน้ำไป snorkel ชมวิวใต้น้ำสวยๆที่เกาะพะงันไปหาดลิ้นที่ที่เคยเป็นสถานที่จัด
ครับ
full moon party ที่โด่งดังของโลก แล้วกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทริปถัดไปนี่เป็นทริปที่อันนี้ใกล้จะเต็มมากๆแล้วก็คือทริปเกาะนางยวน
อืม
เป็นทริปที่เราเช่าเหมาเกาะทั้งเกาะเป็นของเรานะครับแล้วน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะเช่าเหมาเกาะได้ก่อนที่ฝรั่งจะกลับมากันเยอะนะครับโดยที่เราเหมาเกาะเนี่ยวันที่ สี่ ห้า หก มิถุนายน คือทั้งเกาะเนี่ยมันรับได้ไม่มากเลยไม่ถึงสิบที่ละก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับเรามีทริปทุเรียนหลงลับแลนะครับก็คือออกจากกรุงเทพบินไปพิษณุโลกแล้วก็ไปจังหวัดอุตรดิตถ์ไปชิมทุเรียนหลงลับแลกัน
ครับ โอ้อุตรดิตถ์นี่นี่สวยนะ
สวยสิครับเป็นจังหวัดที่
เป็นเมืองที่สวยนะครับ
ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ
มีป่าสักนะฮะแล้วก็มีเขื่อน
ฮะ ครับ
นะฮะ
ป่านนั้นก็คือวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เรามีทริปไปเที่ยวป่าละอู ไปทานทุเรียนกันในป่าละอู แล้วก็ไปนอนพักที่ปราณบุรีนะครับก็จะมีโอกาสไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ นอกจากนั้นทริปต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีทริปตามรอยพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน
ไปสแกนดิเนเวียนะฮะ
ไปสแกนดิเนเวียไปชมพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ไปเมืองต่างๆที่พระปิยมหาราชของเราเนี่ยเคยเสด็จพระราชดำเนินผ่านเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองนะครับ แล้วก็อีกทริปหนึ่งที่เชิญชวนไปก็คือทริปไปสำรวจขั้วโลกเหนือ ทริปนี้นี่เป็นทริปที่รับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่าน ตอนนี้จองเข้ามาประมาณ สิบสี่ ท่านละ
ครับ
เหลือแค่ หก ที่เท่านั้นเองนะครับ ก็คือออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยบินไปที่ออสโล แล้วก็ต่อไปที่เมืองทรอมโซ จากทรอมโซเนี่ยเราจะนั่งเรือจากทรอมโซขึ้นไปขั้วโลกเหนือ ไปหมู่เกาะสวาบาร์ดนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่ต่างๆในขั้วโลกเหนือ มาจบทริปกันที่ทางตอนเหนือของประเทศไอซ์แลนด์นะครับ ไปทริปนี้ก็จะมีโอกาสไปเที่ยวในมุมในจุดต่างๆของไอซ์แลนด์ที่ทัวร์ทั่วไปเนี่ย
พาไปไม่ถึง
เดินทางโดยรถบัสไม่ถึงต้องไปโดยทางเรือนะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นทริปที่สวยงามทริปหนึ่งแล้วก็เป็นทริปครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสควรจะได้ไปนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าครั้งหนึ่งในปีหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะได้ทานทุเรียนป่าละอู
<laughs> มีครั้งเดียว
มีแค่
แต่หลายลูก
อาจจะหลายครั้งได้แต่มีแค่ซีซั่นเดียวฤดูกาลเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มในเดือนมิถุนายนจนถึงปลายกรกฎาคม ตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้จองทุเรียนป่าละอูแล้วนะครับ ทุเรียนป่าละอูแท้มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้เนี่ยสั่งซื้อผ่านทาง Around the World เพราะว่า Around the World เราเนี่ยทำสัญญาเป็นคู่ค้ากับสหกรณ์การเกษตรห้วยสัตว์ใหญ่โครงการในพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
นะครับอ่ะมาที่โมซาร์ทกันต่อครับ
ก็
ทานทุเรียนเขาเสียงดนตรีจากโมซาร์ท
<laughs> ก็โอเปร่าที่ดังๆของโมซาร์ทเนี่ยอย่างที่บอกนะอันดับหนึ่งของโลกเลยคือ Marriage of Figaro นะฮะอันที่สองเนี่ยก็คือ Don Giovanni ส่วนที่ฮิตมากเนี่ยนะคือ Magic Flute Magic Flute เนี่ยทำให้ โมซาร์ทเนี่ยมีรายได้แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วนะคือเขาเสียชีวิตเนี่ยปี
ครับ ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ช่วงที่เราไปเที่ยวที่ซาลซ์เบิร์กเนี่ยคุณวิเทียนเรามีโอกาสไป ทานอาหารซึ่งก็จะเป็นอาหารดินเนอร์มื้อค่ำบวกกับดนตรีของโมซาร์ท ซึ่งมันมีเลือกให้เลือกหลายแห่งในซาลซ์เบิร์กนะฮะเราก็เลือกที่เซนต์ปีเตอร์ที่เป็น
ร้านอาหารเก่าแก่
ร้านอาหารเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งแต่คราวหน้าเนี่ยนะเราอาจจะพาขึ้นไปทานที่อยู่บนปราสาทซาลซ์เบิร์กที่บนปราสาทซาลซ์เบิร์กเนี่ยก็มีดนตรี แล้วก็ทานอาหารเหมือนกันเพียงแต่ว่าก็จะเห็นมุมจาก บนยอดเขา นะฮะแต่ว่าเที่ยวนี้เราเลือกอยู่ข้างล่างเนื่องจากว่ามันใกล้ที่พักแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันจะโบราณมากนะเราก็ได้ไปฟังเพลงของโมซาร์ทที่นั่น ชีวิตของโมซาร์ทเนี่ยมาจบอยู่ที่เวียนนา อย่าง อนาถาก็คือง่ายว่ามีหนี้สิน นะฮะแล้วก็ชีวิตก็อาภัพ
ครับ
และเสียชีวิตด้วยด้วยโรคร้าย บางคนก็บอกว่าถูกวางยาพิษบางคนก็บอกว่าเสียชีวิตเพราะความอิจฉาริษยาของ composer ของจักรพรรดิที่คอยกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายของชีวิตของโมซาร์ทเนี่ยศพอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าพอตายแล้วเนี่ย ทำพิธีที่มหาวิหารเซนต์สเตฟานเสร็จก็ขนไปไว้อยู่ใน เหมือนกับสุสานสาธารณะแต่ว่าทุกวันนี้ที่เราเห็นที่เป็นสุสานเขาอยู่เนี่ยพิสูจน์แล้วว่ามันมีเฉพาะสุสานแต่ศพไม่รู้อยู่ไหนเพราะว่าคงไปฝังรวมกับ
ทริปหน้าพี่จะเกิงต้อง
ต้องไปหาเหรอ
ต้องต้องเชิญคุณหมอพรทิพย์ร่วมทริปไปด้วย
<laughs> ไม่ได้
แล้วไปดูว่าพิสูจน์ ดี เอ็น เอ โมซาร์ทว่าอยู่
โอ้ไม่ไหว
ว่าอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า
เพราะนั้นเนี่ยนะเวลาไปเนี่ยไอ้ความที่ว่าผมก็อยากจะรู้นะผมก็เดินเข้าไปในโบสถ์มหาวิหารเซนต์สเตฟานที่อยู่ใจกลางของเวียนนาเนี่ยเดินเข้าไปเลยเขาบอกมาทำไมผมว่าผมจะมาดูป้ายจารึกไว้อาลัยโมซาร์ทผมก็เดินเข้าไปเลยเขาสะกิดผมเดี๋ยวทำไมสามเหรียญห้าสิบ <laughs> ลืมลืมจ่ายตังค์
ไม่ฮะ กะจะเป็นมุกเข้าของฟรี
<laughs> ไม่ผมก็นึกว่า
ครับ
เข้าไปดูป้ายเนี่ยไม่เสียตังค์เขาบอกเสียก็เลยจ่ายสามเหรียญห้าสิบ
ครับ
สามยูโรห้าสิบเข้าไปดูก็จะเป็นป้ายจารึกหินอ่อน
ครับ ครับ
อยู่ในโบสถ์เซนต์สเตฟานทางด้านขวาจุดที่เขา ติดป้ายของโมซาร์ทเนี่ยถือว่าดีมากนะฮะคือโมซาร์ทก็แต่งงานที่นี่นะฮะเมื่อเสียชีวิตก็มาทำพิธี ที่นี่ก่อนที่จะขนศพไปที่สุสานนะฮะแล้วก็ที่นั่นเนี่ยก็จะมีป้ายอยู่ผมก็เดินไปให้เห็นกับตาแหละนะว่าอนุสรณ์เขาอยู่ที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตโมซาร์ทก็จบสิ้นลงแต่หลังจากนั้นเนี่ย ผลงานเขาก็กลายเป็นอมตะทุกวันนี้โมซาร์ทก็เป็นอมตะ
ครับ
อยู่บนช็อกโกแลต <laughs> อยู่ข้างรถยนต์
ครับ
นะแล้วก็ตามป้ายต่างๆโมซาร์ทกลายเป็นชื่อที่มหัศจรรย์ในวงการเพลงคลาสสิกอย่างที่พวกเรารู้จักกันนะเพราะนั้นเนี่ยทริปนี้เราจะจัดอีกที
ครับ ครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะพี่ตะเกิง
ตุลาคมนะฮะ
ประมาณตุลาคมไปชม เส้นทางสวยๆเมืองสวยๆในยุโรปในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ไปแบบอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมว่าเราไปเที่ยวอย่างเส้นทางเหล่านี้หลายคนอาจจะบอกว่าเคยไปมาแล้วเมืองฮอลสตัดก็เคยไปแล้วเมืองซาลเบิร์กก็เคยไปแล้วแต่ว่าของเราเนี่ยจะไม่เหมือนทัวร์อื่นๆที่ว่าเราเนี่ยจะไปพักในเมืองนั้นๆเลย
ครับ คือฮอลสตัดเนี่ย
อย่างฮอลสตัดเนี่ยเรานอนสองคืนเลยใช่ไหมพี่
เที่ยวนี้จะนอนสองคืนเลยในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
ครับ ครับ
นะฮะผมเรียนทุกท่านเลยนะฮะว่า หลายท่านไปฮอลสตัดมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลายท่านก็อาจจะเคยค้างคืนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
พอไปแล้วเนี่ยไปถ่ายภาพอยู่กับมุมสวยมุมเดียวแล้วก็รีบกลับ
ฮะ
แต่ไปกับเราเนี่ยจองกับเราล่วงหน้าสักห้าเดือนเนี่ยนะฮะเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปนอนอยู่ที่หน้าอ่าว
ใช่
นะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในฮอลสตัดสองวัน
คือเราเนี่ยจะพูดเสมอว่าทัวร์ของ Around the World เนี่ยจะไม่ใช่ ทัวร์แบบชะโงกทัวร์
ครับ
เราจะไปเที่ยวแล้วก็คือไปซึมซาบซึมซับจริงๆ ไม่ได้ไปแบบแบบจิ้มจุ่มอะ
ฮะ
<laughs> เราจะไปแช่แล้วซึมซับบรรยากาศจริงๆจัง
ครับ คือไปที่นั่นเนี่ยนะไปที่ฮอลสตัดเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปนอนอยู่ที่โรงแรม Heritage
ๆครับ
ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งเดียวที่เป็นบริการ full service แบบห้าดาวนะฮะ
อยู่กลางเมืองฮอลสตัด
อยู่กลางเมืองอยู่หน้าอ่าวเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพาทุกท่านล่องเรือไปตามอ่าว ไปตามเขตที่เรียกว่าซาวสมกตของออสเตรียซึ่งมันมีอยู่ประมาณสัก
ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ อ่าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
สวยๆแล้วก็ทานอาหารที่นั่นเดินเล่นในช่วงบรรยากาศที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะรอฟังกำหนดการทริปนี้อีกทีหนึ่งและแน่นอนก็ไปตามรอยโมซาร์ทด้วย
ครับก็ ครับก็คือในช่วงประมาณเดือนตุลาคมนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่นี่ทีหนึ่งนะครับไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะครับทีนี้พอพูดถึงออสเตรียเนี่ยสำหรับคนชอบรับประทานช็อกโกแลตอย่างผมเนี่ยนะครับ
<laughs> ครับ <laughs>
ก็จะนึกถึงเค้กช็อกโกแลตของเวียนนา
ครับ ครับ
เวียนนาช็อกโกแลตเค้กเนี่ยนะครับร้านอะไรนะพี่ตะเกิงชื่อร้านอะไรที่ดังสุดร้านซักเกอร์ใช่ไหมที่ดังที่สุดเนี่ยเปิดมาเนี่ยน่าจะเกือบสองร้อยปีละ
ซักเกอร์ ครับ เขาก็มีประดิษฐ์ไอ้เค้กเนี่ยมาเป็นร่วมๆสองร้อยปีละ
คือถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าก่อนหน้าถ่ายรายการเนี่ยก็เข้าไปดู search ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ร้านเนี้ยร้านเค้กช็อกโกแลตร้านนี้เนี่ย
<laughs>
เขาเปิดตั้งแต่ปีหนึ่งแปดสามสองอ่ะคุณผู้ชมถ้าหนึ่งแปดสามสองเนี่ยแปลว่าปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองอีกสิบปีเนี่ย
ครับ ก็เขาสองร้อยปี
ครบรอบ หนึ่งแปดครบรอบสองร้อยปีจากปีหนึ่งแปดสามสองจนถึงปีสองพันสามสิบสองเนี่ยจะครบรอบสองร้อยปี
ใช่
คือถ้าเค้กเขาไม่อร่อยจริงเนี่ยมันไม่ยืนยาวมาถึงสองศตวรรษนะครับ
<laughs> ก็ไปครั้งที่แล้วเนี่ยไปทุกครั้งเราก็ต้องไป นั่งเข้าคิว
ครับ
ยืนเข้าคิวนะแต่ว่ามันก็มีอยู่สองแห่งเวลาเราเราไปทุกครั้งเนี่ยเราต้องไปซื้อกลับมาเค้กเนี่ยผมจะบอกให้นะอร่อยที่สุดคือนั่งกินในร้านนั่นแหละหรือถ้าซื้อเป็นกล่องกลับมาเนี่ยต้องรีบกิน
ยืนครับ อ่ะมันต้องทานตอนแบบ
นะฮะต้องรีบกิน
มันต้องมีความสดความใหม่นะครับแล้วก็เค้กที่ร้านเนี้ยเขาบอกว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ขายได้ประมาณสามแสนกว่าชิ้นต่อปี สามแสนกว่าชิ้นต่อปีโหวันหนึ่งเป็นพันชิ้นนะพี่เธอเลย
ก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณอยู่ระหว่าง สี่สิบสาม ยูโรถึง ห้าสิบ กว่ายูโร
ครับ
นะฮะเขาจะมีหลากหลายประเภท เพราะฉะนั้นเนี่ยตีเฉลี่ย
ฮะ
ห้าสิบ ยูโรก็เท่าไหร่อ่ะ ก็
ถ้าวันละพันชิ้นเนี่ยก็วันละห้าหมื่นยูโร ห้าหมื่นยูโรนี่โห
<laughs> ล้านห้า
ขายเค้กได้วันละล้านอ่ะ
กับสองล้านน่ะนะต่อวัน
ผมไปขายเค้กดีกว่า <laughs> จากเขาจากเวียนนาช็อกโกแลตเค้กนี่ไปเป็นวิทยาช็อกโกแลตเค้กดีกว่า
แต่ว่าเค้กเนี้ยในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสูตรเนี่ยมันก็เลียนแบบกันทั่วโลกท่านไปทานที่นั่นท่านอาจจะไม่แปลกใจมากนะแต่ว่าสมัยหนึ่งมันโด่งดังและมันอร่อยจริงนะฮะ
ฮะ ครับ ฮะ
บังเอิญบังเอิญว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราซื้อจากเวียนนากว่าลูกค้าเราจะได้ทานเนี่ยได้ไปกินที่
ครับ
ceskykrumlov
ใช่แต่เขา คือเราก็พยายามจะจัดสรรของดีๆของแต่ละที่ให้กับคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับไปเลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สกนะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ